โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไต่หอเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้อ่ามีคนขอเข้ามาเนาะ เป็นชั้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เอช พี เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไม่ใช้การขุด อ่า ได้รับ triple kill ใน หนึ่ง turn นะฮะ น่าจะเป็นด่านที่ อ่า ยิงแบบ สาม ตัวตกข้างล่างนะครับ อ่า ไอเทมที่ใช้นะครับ เอาคูณสามไปด้วย ล็อกเป้าไปด้วยนะครับ อ่า อีกสองอันเป็นเลือดก็ได้นะครับ หรือเป็น อ่า อ่า ต้องเอาแบบนี้นะครับ คูณสาม อ่า ล็อกเป้า แล้วก็กระเด็นนะครับ เราต้องใช้ สาม อย่างนี้นะครับ อ่า สำหรับคนที่ใช้ปีกใหม่นะครับ เราต้องใช้ปีกในการบินด้วยนะครับ ก็เอาเร่งกดไปด้วยก็ดีนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่า จริงด้วยนะครับ เป็นด่านนี้เนาะ ก็ด่านนี้มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆอยู่นะครับ ก็ อ่า บินไปเลย ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เนาะ อ่า บินไป ทับตัวละครเลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค เดินต่อไปก็เดินลงมา อ่า เดินให้เฉียดๆหน่อยนะครับ กดคูณสาม ล็อกเป้ากระเด็นนะครับ แล้วก็เอาเส้นตรงนี้ทาบเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปเลย อ่ะ ต้องยิงต่ำกว่านี้นะครับ ก็คือให้เส้นมันระนาบกับ อ่า สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้มันนาบแบบนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ให้มันเล็ง อ่า มอนตัวนี้เลยนะครับ ให้มันเล็งมอนตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมรีใหม่ให้ดูนะครับ อ่ะ กดเร่งกดแล้วก็บินนะครับ ก็ผมถนัดด้านนี้มากกว่านะครับ ขออนุญาตบินไปด้านนี้เนาะ กดข้ามเลย อ่าเราต้องเดินออกมาจากตัวไอ้นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวล็อกเป้ามันจะไปล็อกตัวข้างหลังนะครับ อ่ากระเด็น อ่านี่ครับระนาบกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับ Triple Kill อ่าผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ยิงธรรมดาไปก็ได้นะครับ หรือเก็บงานไปเรื่อยๆก็ได้ครับเนี่ยครับ อีกสองตัวข้างล่างมันจะไม่ยิงเรานะครับ เพราะว่ามันไม่มีมุมยิงเนาะ แล้วเราก็อัดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าด่านนี้ไม่จำกัดเวลานะครับ นี่ แนะนำมือใหม่นะครับ หรือใครที่พลังแบบโดนตีเจ็บอยู่นะครับ แนะนำให้เอาปืนไฟฟ้าเลเวลห้าสิบมานะครับ เพราะว่าเขาจะดูดเลือดเนาะอ่านี่เห็นไหมครับ ผ่านหมดเลย สบายๆครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับด่าน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เนาะ สำหรับอาวุธที่แนะนำนะครับ ด่านนี้เนาะ อ่านี่เลย ปืนเลเซอร์อันนี้นะครับ เขาจะดูดเลือดเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ